ไอ้ยะ
อืม
เราเราสามารถเปิดเพลงได้ไหม
ได้ได้เปิดได้เปิดได้
แต่ต้องเป็นเพลงแบบไม่ใช่เพลงไทยเนาะ
อืมเกาหลีไงนิวจีนเพลงไหนนิวจีน
เอาเพลงนี้เลย
เพลงอะไร
เพลงจีน
เพลงจีน
เอาเพลงเกาหลีดีกว่า
นิวจีน
นิวจีนอ๋อเพลงเฮิร์ตป่ะ
ไม่ไม่ไม่เพลงใหม่
เนี่ย โหผ้าดีสองล้าน จะอวดว่าผมซื้อ
สวัสดีครับ ซื้ออะไร
YouTube Premium มานะครับไม่มีโฆษณาสะดุดนะครับ
เอ้ย ซื้อให้ผมบ้างสิ
ก็มาใช้ด้วยกันมาใช้ด้วยกันได้
อ่าได้เหรอ
ได้
โอเค
ฟิลแฟนกันแต่เช้าเลย
อ๋อเพลงใหม่ปะ
อืม ฟังยัง
อย่างอย่าง
สวัสดีครับ
นี่ครับ เพลงมันดังไหมปะ
ไม่หรอกมั้ง ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่แบ็คแคนยอน
นะครับผมสาขาเซิร์ชสตูดิโอนะครับรามคำแหงยี่เอ้ยแปดสิบเอ็ดนะครับผม
สาขา ใช่ครับรามคำแหงแปดเอง
ใครว่าๆมาพวกเราได้นะครับเราอยู่นี่อีกสักพัก
ใช่ครับหรือว่าใครอยู่ในละแวกนี้นะครับก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้นะครับ
ถ้าเขาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อ่าเขาก็ต้องยูเทิร์นมา
อ่า
อ่าโอเค Merry Christmas นะครับผม
เฮ้ยเพลงเคยได้ยินแล้ว
อ่า อืม
สวัสดี
บอกเลยว่าพวงนี้น่ารักมาก
ใช่
ต้องต้องไปดูแล้ว คุณจะเลือกเมนได้ใช่ปะ
เลือกเลยแล้วกัน
หืม ไม่อันนี้มันไม่ค่อยใช่
ไม่เห็นไม่ชัด
อืม
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas
คือเราว่างอ่ะ
ว่างว่างว่าง อยู่ที่ไหนเหรอคะ ตอนนี้อยู่ที่แบ็คแคนยอนนะครับ
เฮ้ยบอกไม่ละเอียด
อ่าต้องบอกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยละติจูดหนึ่งร้อยสามสิบแปดองศา ลมใต้ปีก
ตายแล้วมั้งเนี่ยร้อยสามสิบเอ็ดองศา ตายแล้วมั้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นลองละติจูดที่ เท่าไหร่ไม่รู้อยากพูดเฉยๆ
โอ้ย ทำไมต้องมีอุปสรรคเยอะจังเลยเนี่ยในการไลฟ์
ครับผม แล้วเราอยู่ที่ ในจังหวัดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ต่อสิครับ
ครับ
มหาคารายุธยามหาดิ
นั่นแหละครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราอยู่ในเขต
ใน
บางกะปิ
เขตร้านแบ็คแคนยอนแล้วกันครับ
รามคำแหง
ไม่มีความรู้ทางด้านนี้แล้วครับ
อ๋ออ๋อไม่รู้เหมือนกันนึกว่าเขตบางกะปิ
ครับผม
ครับ
เราอยู่ร้านแบ็คแคนยอนนะครับสาขาเซิร์ชสตูดิโอครับรามคำแหงแปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบเอ็ดครับ เอ้ยหรือว่ามันสะดุดไปแล้ววะทำไมไม่ขึ้นเลยอะลง
มันเน็ตเน็ตเน็ตค้างปะเน็ตค้างไหมครับ
ไม่ค้างครับ
ค้างไหม ดูได้ใช่ไหม ลองเม้นอะไรมาสักอันหนึ่งได้ไหมส่งกันลอง
เออลองลองส่งลองส่งมาให้ดูเพราะว่าเม้นค้าง
ฮะ
ส่งมาไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เม้นไม่ขึ้น
ว่าตายแล้วมือถือผม
ตายแล้ว
ไม่ผมใช้เอ
ไม่
เอส
เอ้ย ผมมาใช้
ดีแท็ดีนะเพราะว่าง่ายสำหรับคุณ
สิ้นสุด
ตอนนี้ทุกอย่างมันง่าย